สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็ power แท่นนี้นะครับ ก็ลูกค้าส่งมา renovate หลายอย่างนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะ อาการที่ติดตัวเข้ามาเลยก็คืออาการฮัมนะครับ อาการฮัม นะครับฮัมมันฮัมเป็นยังไงทำไมมันฮัม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันฮัมเกิดจากอะไร ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันฮัมเกิดจากอะไรเนาะนะครับ แต่คร่าวๆอุปกรณ์ที่ผมลงอุปกรณ์ที่ผมเซตแล้วมันโอเคแล้วนะครับ แต่ทำไมมันฮัม ฮัมเพราะอะไรเนี่ยมาดูกันนะครับเสียบปลั๊กเนี่ยผมก็ได้แก้ไขให้ใหม่แล้วนะครับนี่ สายหลุดข้างในนะครับ ตอนเขาต่อ แต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าใครต่อ ตอนต่อนี่ไม่ได้เอาทองแดงทำเป็นตะขอแล้วค่อยขันทับเข้าไปนะครับทำให้มันหลุดง่ายนี่อันตรายนะ เนี่ย ผมก็ได้แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนะเล็กๆน้อยๆมันก็ มีผลอะไรหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการถอดพัดลมออกนะ ไม่ต่อพัดลมเพื่อจะให้ได้ยินเสียงฮัมนะครับ ว่ามันฮัมตรงไหนฮัมยังไงนะครับ เปิดเครื่องครับ เห็นไหมครับ นะครับ อาการเป็นอย่างนี้ นี่มาดูกันนะครับ สักครู่ครับโอ้ย ทำยังไงวะเนี่ย <laughs> สักครู่สักครู่ นี่มันทำอย่างนี้เลย นะ ทำแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ปรับกล้องแป๊บนึง แบบดิบๆไปเลยไม่ต้องตัดต่อเลย จะได้รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร นะ ท่านผู้ชมก็จะได้รู้ความกันนี่มันทำแบบนี้ ฮัมนี่เขาเรียกว่าฮัม สายสัญญาณก็ต่อแล้ว ถอดสายสัญญาณต่อก็เหมือนเดิม นะผมก็ stop เพลงไว้ตอนนี้ นะมาเร่งดูครับ ผมต่อลำโพงแค่ข้างเดียวนะครับ ลองไปทีละข้างก่อนนะ เร่งขึ้น เบาลง อาการฮัมเบาลงแล้ว เร่งสุดเริ่มมาแรงอีก แต่ว่าไม่แรงมาก แต่ก็ยังฮัมอยู่ นะครับ นี่นะครับผมนะ ฮัมเนี่ยฮัมแรง ปกติเอา volume ลงแบบนี้มันจะไม่ฮัมนะครับ มันจะไม่ฮัมแรงขนาดนี้นะ อันนี้ได้ยินเสียงฮัมอยู่เนาะนะครับ นี่ฮัมแบบนี้เลย เอาปิดสวิตช์ก่อน นะครับ ปิดสวิตช์แล้วก็ถอดปลั๊กออกด้วยนะครับ จะได้ไม่ช็อตนะครับ อาการฮัมมันเกิดจากอะไรครับ อาการฮัมมันหลักๆเลยหลายๆมันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายอย่างนะครับนะลูกค้านะ อันดับแรกเลยหม้อแปลง ที่มันฮัมมันอาจจะเกิดจากหม้อแปลงก็เป็นไปได้ ก็ต้องเช็คดูก็ต้องทดสอบดู นะครับนะ อาการฮัมต่อไปก็จะอยู่ที่บอร์ดได ฮัมไหม ก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง อันดับต่อมาก็ volume นะครับ เช็คดูว่าเป็นยังไง ผมลองเปลี่ยนแล้วไม่หาย ลองเปลี่ยนแล้วก็ไม่หายฮัมเหมือนเดิมนะ ลองเปลี่ยนดูนะครับ ไม่หาย อีกอย่างหนึ่งก็คือสายสัญญาณ สายสัญญาณที่ต่อจาก volume ไปหา balance input balance input ก็คือตรงนี้ นี่ balance input ก็คือตรงนี้เลย แผ่นตรงนี้เลย แผ่นวงจรรับสัญญาณเข้านี่คือ balance input balance สัญญาณเข้าแผ่นวงจรสัญญาณเข้าพูดง่ายๆ นะครับ ที่มัน hum นะครับ เนี่ยสายสัญญาณที่ต่อมาหา volume เนี่ยต้องดูให้ดีต้องเช็คให้ดี แต่เขาเช็คไม่ได้เขาติดกาวร้อนไว้ ติดกาวร้อนก็เลยเช็คไม่ได้นี่นะครับ อันดับต่อมาที่จะ hum ก็คือ ตัวนี้นี่ capa บวมไหม ถ้า capa บวมมากมันจะ hum ถ้า capa บวมมากมันจะ hum การที่มันบวมมันจะ ดูยังไงนะมันก็จะพองๆขึ้นมา แต่ต้องดูให้ดีนะว่ามันพองจากพลาสติกที่พองหรือว่าตัว body มันพองขึ้นมา ถ้าตัว body มันพองขึ้นมา นูนขึ้นมา ก็แสดงว่ามันบวม แต่ถ้าเป็นแค่พองแค่ ถ้าพองแค่ตัวพลาสติกขึ้นมา ก็ไม่ถือว่าบวมนะ ต้องดูดีๆนะ capa บวมมันจะดูแค่ภายนอกแบบนี้ไม่ได้ มันต้องถ้ามันมีโผล่ขึ้นมานูนๆเราก็ต้องปาดพลาสติกออกดูว่า ตัว body มันบวมจริงหรือเปล่านะครับนะ อันดับต่อมาก็จะเป็นตัว balance input นี่แผ่นสัญญาณเข้านี่แหละเนี่ยมัน hum เพราะตรงนี้ไหม นี่มัน hum เพราะแบบนี้ไหม มันมีสวิกสวิกอะไรต่างๆเนี่ยมัน hum เพราะสวิกไหมเนี่ยดูนะเช็คดูมันมีหลายองค์ประกอบนะครับ ผมนะการ hum นะที่สำคัญเลยถ้าเป็น hum จากการ hum จากหม้อแปลงนี่แก้ไขยากมากนะครับนะ บางทีหม้อแปลงก็มีสัญญาณรบกวนออกมานะครับทำให้สัญญาณไปกวนตัวบอร์ดไดสัญญาณมากวนสายสัญญาณสัญญาณมากวน volume นะครับ แต่ตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน hum เพราะอะไรเนาะ ผมก็ได้ทำการดูนะครับ ดูตั้งนาน นะหา ใหม่นะผมเดินอะไรผมก็เดินหมดแล้วนะครับ วงจรอะไรต่างๆ ก็ เรียบร้อยหมดแล้ว เช็คดูทุกอย่างนะครับเพราะเรา renovate ให้ลูกค้านะครับ ก็เราก็มันโอเคแล้วแหละ เราทำดีแล้วแต่มันก็ยัง hum นะ นี่นะครับ ก็เลยนะครับ มาดูจุดนี้นะมาดูจุดนี้นะครับนะ มาดูจุดนี้ จุดนี้จะเป็นจุดที่หลายคน ข้ามถึงนะครับ ก็คือการต่อกาวเข้า volume นั่นแหละนะครับ ต่อยังไงให้มัน hum ไม่ hum นะครับ มันก็มีเทคนิคของมันอยู่นะครับ ขยายแต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันนะครับนะเราต้องดูดีๆนะครับ ถ้ามัน hum จากจุดไหนเราก็หาวิธีแก้ตรงนั้นแหละ นี่ มาดูกัน นะนี่ นะครับ สายเห็นสายไหม เห็นสายกาวที่ตรงนี้ไหม ผมแปลกใจว่าเขาต่อกาวนะครับ มาลงที่ตัว ต่อกาวตรงนี้นะครับ มาลงที่ สายสัญญาณ ที่มาต่อมาจาก balance input เพราะว่าถ้าไม่ต่อกาวตรงนี้เข้านะครับ ถ้าไม่ต่อกาวตรงนี้เข้านะครับ มันก็จะไฟมันก็จะไม่วิ่งขึ้น ไฟมันจะไม่วิ่งขึ้น แต่ปกติกาวตัวนี้นะ กาวตัวนี้นะ ควรที่จะดึงสายจากตัวไฟ VU นี่เข้าไปที่คาปาเลย เข้าไปที่กาวตรงนั้นเลย นะ เข้าไปที่กาวตรงนั้นเลยนะครับ ควรดึงเข้าไปตรงนั้นเลย ควรไม่ควรมาจ้ำตรงนี้นะ ถามว่าจ้ำตรงนี้ได้ไหม ก็ได้เหมือนกัน ถ้ามันไม่ฮัมก็สามารถจ้ำได้นะครับ ถ้ามันฮัมก็ไม่ควรจ้ำนะครับผมนะ เพราะว่าวงจรแต่ละวงจรไม่เหมือนกันนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ตรงนี้แหละ นะ ผมจะลองถอดสายดูนะครับ ลองถอดสายดูสิ ว่ามันจะฮัมไหมถอดสายสีฟ้าๆเห็นไหม สายกาวเนี่ย เดี๋ยวผมจะถอดดู ถ้าถอดแล้วไฟ VU มันจะไม่ขึ้นนะครับ เวลาเราเปิดเพลง แต่เราก็จะหาวิธีแก้ไข นะครับ ว่า มันแก้ไขยังไงวะ อะไรประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวผมลองถอดดูก่อน นะ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมก็สงสัยว่ามันน่าจะทำกับตัวนี้แหละ ปกติผมก็ต่อแบบนี้แหละ เวลาประกอบแอมอะไรต่างๆ แต่บางทีขยายหรือว่าบอร์ดไดบางทีมันไม่เหมือนกัน เวลาเราประกอบแอมหรือว่าเราซ่อมแอมเนี่ยเราก็ต้องดูให้ลูกค้าด้วยนะครับ นะครับ ควัน เนี่ยผมถอดสายลอยไว้เลยนี่ เห็นบ่นี่ เอากล้องมันซูมตัวนี้เอาขยับลงแบบนี้ได้นี่ ผมลอยไว้นะ แต่ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยไปดู แต่มันน่าจะแก้ฝั่งนี้แล้ว ถ้าฝั่งนี้เราแก้ไขได้แล้วเราก็มาแก้ฝั่งนี้มันก็จบ นะ แก้ทีละข้างก่อน แต่ว่าอาการน่าจะเป็นอาการเดียวกันนะ เสียบปลั๊กก่อนนะครับ นะครับ ว่ามันจะทำไหมทีนี้ เนี่ย เปิดเครื่องสิ ฮัมไหมอ้าว เงียบ มิดซีรี ฮัมบ่พี่น้อง ฮัมไหมอ่ะ ไม่ฮัมนะเนี่ย มันไม่ฮัมอ่ะ เอาคือบ่ฮัมวะ เนี่ยเร่งขึ้นแล้วนะ ที่ไม่ได้ยินเสียงพัดลมเพราะผมตัดเสียงพัดลมออกนะ เนี่ยฮัมไหมพี่น้องนะ เนี่ย เร่งสุดฮัมไหมเนี่ย เอา อาจจะมีเสียงซ่าๆหรือฮัมนิดหน่อยนะครับ แต่มันจะไม่แรงเท่าเดิมแน่นอน แน่นอนมันจะมีเสียงออกลำโพงแน่นอนเวลาเราเร่งวอลลุ่มขึ้นนะครับ มันจะมีเสียงออกลำโพงแน่นอน แต่ว่ามันจะไม่ฮัมนะ เห็นไหมฟังไหม ฟังดู เห็นไหมครับนะ คือ เห็นไหมหายฮัมแล้ว เห็นไหมครับผม นี่การแก้วิธีการทำเพราะว่า Power Amp บางรุ่นบางคนประกอบมา ก็ไม่รู้ประกอบ บางคนก็ประกอบได้ นะครับ ประกอบได้กับประกอบเป็นนี่ไม่เหมือนกันนะครับ ลูกค้านะ ประกอบได้กับประกอบเป็นนี่ไม่เหมือนกัน อันนี้เราไม่ได้ไปว่าแบรนด์เขานะ อันนี้คือเราไม่รู้ว่าเครื่องมันมาจากไหนกันแน่ เพราะว่าผ่านการซ่อมเนี่ยไม่ได้ซ่อมหนักหรอก ผ่านการ modify มาหลายที่นะครับ นะ ผ่านการ modify มาหลายที่แล้วนะครับ ทีนี้เขามา modify ด้วยเราก็เช็คให้เขาด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ทำแล้ว ก็จะมีเสียงอืดเบาๆเบามากนะ เบามากเลย อืดเบาๆ มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่เมื่อกี้มันทำแรงมากเนาะ ถ้าไปเทียบกัน เห็นไหมครับ มันก็เป็นแค่ตัวนี้แหละนะ ทีนี้นะครับ จะแก้ไขยังไงนะครับ จะแก้ไขยังไงว่า ตอนนี้ไฟ VU มันไม่วิ่งขึ้น นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเสียงดูนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเสียงดูครับว่าไฟ VU มันไม่ขึ้นจริงไหมมันก็ไม่ขึ้นนะครับถ้าเราไม่ต่อกาว เพราะว่ากาวมันต้องไปจ้ำลงอยู่แล้วนะครับ กาวมันก็ต้องไปจ้ำลงอยู่แล้วแต่ว่านี้เราไม่ได้ต่อเลยนะ มันจะเป็นยังไงเอ่ยนะครับ ลูกค้าก็สอบถามมาเยอะว่า power hum นะครับถ้ามันซ่าๆธรรมดาเนี่ย มันก็ปกตินะครับถ้ามันซ่าแรง มันก็ผิดปกตินะครับผมนะ ลักษณะแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากหม้อแปลงมันแผ่คลื่นออกมาทำให้มันมารบกวนก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับผมนะหม้อแปลงมันอาจจะไม่เสียหรอกครับแต่ว่าเวลาวางหม้อแปลงหรืออะไรต่างๆมันก็จะส่งผลนะครับหลายๆอย่างเนาะนะครับ หลายๆอย่างเลยนะ เดี๋ยวมาฟัง เอาเดี๋ยวไม่เชื่อม บลูทูธหรอ เดี๋ยวนะครับ เปิดปิดเครื่องตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวนะครับสักครู่ครับผม โอ้ยโทรศัพท์ก็ช้านะครับ เดี๋ยวจะไม่ตัดเลยเดี๋ยวผมแก้ยังไงเดี๋ยวผมจะ ลองทำให้ดูนะครับว่าแก้ยังไงนะ เพราะว่าไฟ VU มันไม่ขึ้นเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าไฟ VU ขึ้นไหมนะ เห็นไหมครับ ไม่ขึ้นเลยนะครับทีนี้ตัวนี้มันเป็นกาวอยู่แล้วมันต่อเข้าวงจร VU อยู่แล้วนะครับปกติเราไม่เร่งขึ้นมันก็ฮัมเนาะ ทีนี้ตัวแท่นเนี่ยมันก็เป็นกาวอยู่แล้วนะตัวน็อตเนี่ยมันเป็นกาวอยู่แล้วเพราะว่า มันขันตัวหม้อแปลงลงอยู่แล้วเราเอาลองมาจับดูสิจับใส่ขั้วน็อตดูสิ ลงกาวแท่นดูสิโดยที่ไม่ต่อเข้ากับตัวกาว volume เนี่ยมันจะเป็นยังไงแน่นอนครับมันเชื่อมหากันอยู่แล้วเราลองดูว่ามันฮัมไหม ลองดูเอามันไม่ฮัมดิล่ะ มันก็ไม่ฮัมดิล่ะ นะมันก็ไม่ฮัมอ่ะนะครับผมนะ นี่เห็นไหม แต่ดูนี่อันนี้มันก็เป็นกาวหม้อแปลงนั่นแหละแต่ว่ามันก็ ลงกับตัวไอ้นั่นอยู่นะ นี่แล้วก็กดไว้สิเร่งขึ้นดูสิ แสดงว่า นะครับกาวตัวหม้อแปลงตัวนี้นะครับ มันไม่ ตัวหม้อแปลงแล้วตัวนี้มันไม่ลงแท่นนะครับผมนะไม่ลงกาวเครื่องนะเดี๋ยวจับดู มาจับดูใส่ตัวเครื่องเลยแล้วกันมันจะทำไหมเดี๋ยวหาตัวยึดใส่นะครับ เดี๋ยวดูก่อน ถ่ายคนเดียวก็จะประมาณนี้นะครับนะก็จะให้ดูแบบยาวๆไปเลยเนาะเดี๋ยวตัดสายตัวนี้ออกก่อน ที่มันฮัมเพราะอะไรนี่เราก็อยากรู้เนี่ย กาวเครื่องเนี่ยมันลงตัวเครื่องเลยนะแต่ว่าเราจะเห็นไหม มันจะมีรอยสีถลอกออกเห็นไหมเราก็แตะดูได้ว่ามันฮัมไหมถ้าแตะฮัมเนี่ยเราต้องหาวิธีแก้ไข ฮัมไหม กาวเครื่อง ก็ไม่ฮัมนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันลงกาวหรือเปล่าเนี่ย แต่ดูตัวเครื่องก็ มันก็ไม่ฮัมนะ ปกติไม่เร่งวอลลุ่มขึ้นมันก็ฮัมเนาะ แตะดู มันก็ไม่ฮัมเด้งขึ้นดูสิ ไฟ VU มาแล้วครับไฟ VU มาแล้วเห็นไฟ VU ไหมยังเดี๋ยวผมเร่งตัว โทรศัพท์ก่อนนะเพราะว่าโทรศัพท์ผมเบาเสียงลงนะ ปกติถ้าเรามาต่อตรงกาว volume นะครับตรง volume เลยมันจะยังไม่เร่งเสียงมันก็จะฮัมเลยเนาะนะครับเดี๋ยวผมเร่งขึ้นดูก่อนเร่งโทรศัพท์เพราะว่าจะได้ดูไฟ VU มันขึ้นไหม นะครับ เห็นไหม อันนี้เรา จับแล้วมันไม่ลงทีนี้เราก็มาจับใส่ตัวเครื่องตัวเครื่องที่เราจะจับใส่เนี่ยมันต้องเป็นสีถลอกออกแล้วนะนี่แบบนี้นะ ถึงจะได้นะ เราก็จับดูเฉยๆเพราะว่าถ้าเราแตะลงกาวโครงแบบนี้ถ้ามันไม่ฮัมแล้ว เราก็เดินสายจากตัวนี้แหละไปใส่กาวตัวคาปาหรือใส่ตัวแท่นเลยได้นะครับผมนะ ดูกันปกติผมประกอบเครื่องผมไม่ติดกาวแท่นสักเครื่องนะมันก็ไม่ฮัมนะ มากัน เอา แปลกมากพี่น้อง เอากาวออก เอากาวออกก็ ไฟ VU ก็ขึ้นในทีนี้เนาะ แปลกเลยหรือว่าตอนแรกเราไม่ได้เร่งเรียง โอเคตัวนี้ก็ปิดงานเลยแล้วกันเนาะนี่แหละครับผมนะบางทีมันทฤษฎีมันก็ไม่เหมือนกันเราใช้งานจริงนะครับเราต้องลองดูนะครับตามทฤษฎีแล้วไฟ VU เนี้ยควรจะต่อกาวเข้าร่วมด้วยนะแต่ถ้าเราต่อกาวแล้วนะครับมันฮัมนะ เราก็ไม่ต้องต่อก็ได้นะครับผมนะ ไม่ต้องต่อก็ได้หรอกนะครับผมนะ มันไม่ฮัมแล้วแหละเดี๋ยวลองมาดูว่าเอาใส่วอลลุ่มแล้วมันจะฮัมเหมือนเดิมไหม เห็นไหม ฮัมนะ กาววอลลุ่มนี้มันก็ไปลงคาปาเหมือนกันนะครับนี่ แต่ว่ามันฮัมอ่ะ นะ วิธีง่ายก็คือเอาสายนี้ออกไปเลยนะครับหรือใครอยากโอเคก็เดินสายนี้ไปต่อเข้าที่กาวคาปาได้เลยนะหรือว่าต่อลงเครื่องได้เลยนะถ้าใครอยากว่าโอเคก็ต่อลงตัวนี้ได้เลยเผื่ออนาคตถ้าเกิดวันหนึ่งมันเคลื่อนค่ามันอาจจะมันไม่มีกาวมันอาจจะไม่วิ่งก็ได้นะครับแต่ตัวนี้ไม่มีกาวมันก็วิ่งนะครับนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือว่าที่มันวิ่งมันอาจจะวิ่งเพราะกาวตัวอีกตัวหนึ่งหรือเปล่ามันจะมีสองเส้นเดี๋ยวผมลองตัดออกดูสิ เดี๋ยวผมลองตัดออกดูสิที่มันวิ่งมันอาจจะวิ่งเพราะกาวเส้นฝั่งนี้หรือเปล่านะมันลองดูสินะครับ ตัดออกดูเลย กาวเส้นกาวนั่นนี่ ทีนี้เราก็จะมาหมุนดูว่า ตอนนี้ไม่ได้ต่อกาวเลยนะครับ ลูกค้าต่อแค่ไฟมาเข้าบอร์ด ไฟวิ่งแล้วก็สัญญาณมาเข้าตัวไฟตัวนี้นะครับนะสัญญาณก็ออกจากขั้วลำโพงนั่นแหละพูดง่ายๆขั้วลำโพงมาเข้าตัวนี้แหละนะครับ วงจร standard เป็นแบบนี้เอาลองหมุนดู เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ต่อกาวมันก็จะชอบเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราหมุนขึ้นเนี่ย มันก็จะวิ่งขึ้นนะครับ เมื่อกี้มันน่าจะออกจากตัวไฟนะครับ กาวตัวนี้นะครับนะกาวตัวนี้ที่เราต่อ เราตัดออกแล้วเราหมุนขึ้นเห็นไหมหมุน volume ข้างเดียวมันขึ้นทั้งสองฝั่งเลยเนาะนะครับ หมุน volume ข้างเดียวมันขึ้นทั้งสองฝั่งเลยสรุปนะครับผมนะสรุปต้องต่อกาวนะครับนี่เห็นไหมมันต้อง test ให้ลูกค้าดูแบบนี้ลูกค้าจะได้ไม่งงนะครับ บางคนก็ไม่เข้าใจ บางคนก็ซ่อมเป็นนะครับ บางคนก็ซ่อมเป็น แต่ว่ามันเส้นผมบางภูเขาจริงๆต้องต่อกาวนะ ต่อตัวนี้ไปลงกาวเครื่องนะ หรือต่อลงแท่นก็ได้นะครับ อย่าเอามาต่อใส่ตัวกาว volume นะนี่ปกติผมก็ต่อกาว volume นะแต่ว่ามันก็ไม่ hum นะแต่นี้ทำไมมัน hum ก็ไม่รู้นะ hum ไหมล่ะทีนี้อ้าวก็ไม่ hum ได้แต่ทีนี้ต่อไส้อ้าวเปียกเว้ยไม่ hum ครับทีนี้ ไม่ hum ครับ <laughs> โอ้ยอ้าวไม่ hum เว้ยแบบนี้เออแปลกแปลกเหมือนกันแปลกเหมือนกัน ไม่ hum ไม่ hum นะครับ อาจจะ hum เพราะกาวเส้นนี้ก็เป็นไปได้นี่ ที่มาต่อใส่หรือว่ายังไงก็ไม่รู้ อันนี้เราไม่ต้องไปหาคำตอบมันหรอกนะครับผมนะ เราอยากให้เข้าใจแค่ว่าตรงนี้แก้ไขว่าตรงนี้มันแก้ไขแบบนี้มันแก้ไขได้อย่างที่ผมเรียนนะครับ ผมนะเอาตัวนี้ไปต่อลงแท่นเนี่ยนะครับ ตัวนี้ไปต่อลงแท่นเลยนะครับลงแท่นก็คือจบเลยนะครับ ผมนะ มัน hum ที่มัน hum ก็เพราะว่ามันตัวนี้แหละนะครับ น่าจะเป็นกาวตัวนี้นะครับ มันมากวนกันอะไรสักอย่างนะครับ ผมนะทำให้ hum เอาโอเค ตัวนี้ก็แก้ไขอาการ hum เรียบร้อยนะครับ ผมนะโอ้ยนะครับ ผมก็เดาๆเอาก็ประมาณนี้แหละได้พอดีนะได้พอดี ตอนนี้ต้องกะต่อลงแท่นมันถึงจะขึ้นข้างเดียวเนาะมันถึงจะไฟขึ้นข้างเดียว ถ้าเราไม่ต่อมันก็จะขึ้นสองข้าง เวลาเราหมุน volume ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันก็จะขึ้นสองข้างไฟ VU นะ เดี๋ยวนะครับผม เอาดนตรีใหม่ก่อนเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เขานะครับสำหรับใครที่แก้อาการ hum นะครับ สามารถโทรมาสอบถามกันได้เด้อนะครับผมนะ การที่เครื่องจะ hum ไม่ hum ลูกค้าลองเฉพาะ power amp ก่อนนะ ลูกค้าจะไปพ่วงกับ cross กับอะไรนะ ลองให้มันดูรู้ก่อนว่ามัน hum ที่ power ไหมนี่นะครับ โอเคมันขึ้น2ฝั่งนะครับก็แตะไว้เลยลองใหม่ โอเคครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามในคลิปนี้เนาะใครสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามกันได้เนาะนะครับแก้อาการฮัมจบแล้วครับเครื่องนี้นะไม่ฮัมแล้วนะครับไม่ฮัมแล้ว นะ ไม่ฮัมนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับการฮัมเนี่ยมันฮัมเกิดจากอาการหลายๆอย่าง ซึ่งเราจะไปบอก เป็นเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้นะครับบางคนก็ทำได้แต่ไม่ได้ทำเป็นนะครับลูกค้านะถ้าใครทำได้นะครับแต่ว่าไม่เชี่ยวชาญมากก็แนะนำไปหาช่างนะครับไปหาช่างไม่จบก็ต้องไปหาคนอื่นนะครับผมนะเพราะว่าบางทีช่างบางคนก็เขาก็อาจจะหาไม่เจอนะครับนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เนาะแก้อาการฮัมพามาดูเครื่องนี้เลยนะครับนะมาดูจะๆแบบนี้แหละจะได้รู้ไปด้วยกันเลยนะครับผมนะช่างไม่มีใครเก่งนะครับผมนะช่างทุกคนไม่มีใครเก่งนะครับมีแต่ประสบการณ์ที่จะมาบอกต่อกันนะครับผมนะ นะครับผมนะมีแต่ประสบการณ์บางทีเราต่อตามทฤษฎีแล้วมันก็ฮัมนะครับมันก็มีปัญหานะครับก็ต้องมาดูกันมาแก้ไขกันแบบนี้เลยนะครับจะได้เห็นกันจัดๆเลยว่านะครับมันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับผมนะก็ฝากคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะสำหรับลูกค้านะครับที่ติดตามชมนะครับนะ ไม่ได้กักไม่ได้อะไรเลยคลิปนี้ก็ให้ดูกันจัดๆไปเลยแนะนำกันจัดๆไปเลยนะครับนะสำหรับคลิปนี้เนาะให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับ